สวัสดีสาวๆ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมมีบทเรียนเกี่ยวกับวิธีทำให้ได้ซิกแพคที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ชายมากมาย แต่บทเรียนเพื่อหน้าท้องเลข 11 สำหรับผู้หญิงกลับมีไม่มากนัก ฉันขอแนะนำให้ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ตอนนี้ พร้อมลงมือออกกำลังกายอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อฉันเถอะว่ามันจะช่วยให้คุณได้รับผลลัพธ์อันน่าทึ่งภายใน 1 เดือน แต่เดี๋ยวก่อน หน้าท้องเลข 11 นี่มันเป็นยังไง อันที่จริงแล้วมันก็เหมือนกับซิกแพคแต่ไม่ใช่ซิกแพคจริงๆซะทีเดียว ในขณะที่ผู้ชายมุ่งมั่นที่จะมีก้อนแข็งๆบนหน้าท้อง แต่โดยปกติแล้ว ผู้หญิงอยากจะได้หน้าท้องที่แบนราบ หากคุณถามว่าแล้วหน้าท้องเลข 11 มันมาจากไหนและทำไม มันมาจากเส้นแนวดิ่งตามรอบเอวที่ทำให้ท้องของคุณดูมีความเป็นผู้หญิงและมีเสน่ห์นั่นเอง การทำให้กล้ามเนื้อเหล่านั้นแข็งแรงอย่างถูกวิธี คุณต้องฝึกอย่างหนักเช่นเดียวกับการสร้างซิกแพค ฉันจะบอกถึงท่าออกกำลังกายเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา ไม่ต้องอารัมภบทมาก เริ่มต้นกันเลย 1. ท่าแพลงก์ใช่แล้ว กัปตันผู้ชอบชี้แนะอยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีอะไรดีกว่าการเริ่มอบอุ่นร่างกายด้วยการทำแพลงก์คุณเห็นด้วยไหม อันที่จริงแล้ว หากคุณต้องการมีกล้ามหน้าท้องที่สวยงาม การทำแพลงก์นี้เป็นท่าออกกำลังกายที่เหมาะมาก มันเป็นการกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางทั้งหมดของคุณ และหากทำอย่างถูกวิธีแล้ว กล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องของคุณจะตึงมาก เลิกกรอกตาไปมาได้แล้ว เริ่มทำแพลงก์กันเลย ตอนนี้ฉันมั่นใจว่าคุณรู้ว่าต้องทำอย่างไร แต่เรามาเริ่มทำทีละขั้นตอนดีกว่า นอนบนพื้นพร้อมด้วยแขนเหยียดตรง ทิ้งน้ำหนักไปไว้ที่มือ ฝ่ามือควรอยู่ตรงกับไหล่ แต่หากคุณต้องการทำท่าแพลงก์โดยใช้ปลายแขน ให้งอศอกและทิ้งน้ำหนักไปที่ปลายแขนแทน ขาต้องเหยียดตรงเช่นกัน ให้ยืนด้วยปลายเท้า อย่าให้ตัวของคุณแอ่นหรืองอ ให้คงอยู่ท่านี้เป็นเวลา 30 วินาที หากเพิ่งหัดเล่น และเพิ่มเป็น 2 นาที เมื่อทำไปได้ระยะหนึ่ง ใช่แล้ว คุณทำได้เยี่ยมมาก 2. ท่าสะพานพับขา คราวนี้เราจะเริ่มจริงจังมากขึ้น การออกกำลังกายท่านี้ไม่ยาก แต่มีประโยชน์หากคุณต้องการมีหน้าท้องเลข 11 ขณะเดียวกันก็ได้กล้ามเนื้อแกนกลาง และกล้ามเนื้อก้นเป็นของแถม นอนราบลงกับพื้น เหยียดแขนตรง แนบข้างลำตัวเพื่อความสมดุล งอเข่าขึ้น วางเท้าบนพื้นให้มั่นคง และยกสะโพกขึ้น ให้ไหล่ สะโพก และเข่าของคุณอยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วเริ่มบริหารกล้ามเนื้อก้น ขณะที่เกร็งกล้ามเนื้อก้น ให้ยกเข่าขวาขึ้น และค้างไว้ในองศาเดียวกับสะโพกเป็นเวลา 3 วินาที คอยสังเกตกล้ามเนื้อแกนกลาง ไม่ให้ห้อยลงขณะที่ยกเข่าขึ้น เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้อง และคุณจะรู้สึกได้ หากส่วนกลางของลำตัวหย่อนลง คุณกำลังทำให้หลังส่วนล่างตึง ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี หลังจาก 30 วินาที วางเท้าข้างขวาลงที่พื้น แล้วทำซ้ำด้วยเข่าข้างซ้าย ทำ10 ครั้งก็น่าจะเพียงพอสำหรับการออกกำลังกายในครั้งแรก แต่สามารถทำต่อไปได้จนกว่าคุณจะรู้สึกเหนื่อย การทำแบบนี้จะทำให้คุณสามารถเพิ่มขีดจำกัดของคุณได้ในครั้งหน้า 3. ท่าแพลงด้านข้าง มีแพลงอีกแบบสำหรับคุณ ฉันจะไม่ทำให้คุณรำคาญกับรายละเอียดการออกกำลังกายอันน่าเบื่อ คุณคงรู้ทั้งหมดดีอยู่แล้ว ฉันเพียงต้องการจะบอกว่านี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับหน้าท้องเลข 11 อันสวยงาม เพราะท่านี้ต่างจากท่าแพลงธรรมดา ท่านี้จะมุ่งเน้นไปที่กล้ามเนื้อส่วนข้างโดยเฉพาะ ซึ่งทำให้รอบเอวเข้ารูปไม่ใช่เสียรูป ท่าแพลงนี้คล้ายกับแพลงปกติ แต่คุณควรนอนด้านข้าง และทรงตัวด้วยปลายแขนเพียงข้างเดียว แทนที่จะใช้สองข้าง วางเท้าทั้งสองข้างของคุณไว้ด้วยกันในแนวเส้นตรงกับลำตัว ทำท่านี้เป็นเวลา 30 วินาที เพิ่มเป็น 2 นาทีได้เมื่อคุณพร้อม ง่ายมากเลย 4. ท่าสะพานขาตรง ท่าสะพานอีกท่าหนึ่ง ท่าที่มีความแตกต่างและเจ๋งกว่า นอกจากนี้มันยังเน้นการใช้กล้ามเนื้อแกนกลางอีกด้วย แต่จะเน้นที่กล้ามเนื้อส่วนข้างมากกว่าส่วนอื่นๆ นอนราบกับพื้น กางแขนออกด้านข้าง งอเข่าข้างขวาขึ้น แล้ววางเท้ากับพื้นทำมุม 90 องศา ขาข้างซ้ายเหยียดตรง จากนั้นให้ยกสะโพกขึ้นพร้อมยกขาข้างซ้ายขึ้น ให้เป็นแนวเส้นตรงกับลำตัว ตั้งแต่ไหล่ไปจนถึงปลายเท้าของขาซ้าย เกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องให้มากที่สุด ทำท่านี้เป็นเวลา 3 วินาที แล้วนอนราบกลับเหมือนเดิม จากนั้นเปลี่ยนขาและทำซ้ำ โปรดระวังอย่าใช้หลังส่วนล่าง เฉพาะกล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องเท่านั้น หากคุณรู้สึกอึดอัดหรือมีอาการปวด ให้หยุดทำทันที และแก้ไขสิ่งที่คุณทำเสียใหม่ ทำซ้ำ10 ครั้งก็เพียงพอแล้ว แต่หากรู้สึกว่าง่ายเกินไป ให้ทำซ้ำจนกระทั่งคุณรู้สึกเหนื่อย 5. ท่ายกขา งานหนักมาแล้ว ท่าออกกำลังกาย 4 ท่าแรกนั้น เน้นที่กล้ามเนื้อแกนกลางและความมั่นคง ตอนนี้เราจะไปเน้นที่กล้ามเนื้อที่ทำให้ได้กล้ามหน้าท้องในฝัน ท่ายกขาเป็นสิ่งแรกที่ต้องทำ มันจะเน้นการใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่าง และที่แน่นอนคือขา มีวิธีทำดังนี้ นอนราบกับพื้น วางแขนข้างลำตัว เหยียดขาตรง ยกขาขึ้นเหนือพื้นอย่างช้าๆ ตามด้วยลำตัว สุดท้ายทรงตัวด้วยแขนและกระดูกที่ไหล่ ขณะที่ชี้เท้าไปที่เพดาน ในขั้นตอนนี้ห้ามงอส่วนใดๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นขาหรือหลัง ควรทำอย่างช้าๆ สามารถควบคุมได้และเป็นเส้นตรง โดยใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณเท่านั้น เมื่อยกขาสูงสุดแล้ว ให้คงท่านั้นไว้ 2-3 วินาที แล้วลดลงสู่พื้นอย่างช้าๆ แต่อย่าให้ส้นเท้าแตะพื้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ปล่อยค้างไว้เหนือพื้นประมาณ 2-3 นิ้ว จากนั้นจึงยกขึ้นอีกครั้ง ทำซ้ำ10 ครั้ง จนกระทั่งคุณรู้สึกเหนื่อย 6. ท่างอตัวปั่นจักรยาน การออกกำลังกายกล้ามหน้าท้องจะขาดการงอตัวปั่นจักรยานไปไม่ได้เลย หากคุณต้องการรูปร่างที่สมบูรณ์แบบ ท่านี้จะมุ่งเน้นไปที่กล้ามเนื้อส่วนข้าง และทำให้เกิดการเผาผลาญมากที่สุด ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับเราในทุกวันนี้ นอนราบกับพื้น เอามือไพล่หลังศีรษะ งอเข่าขึ้น และวางเท้าราบกับพื้น ยกขาทั้งสองข้างขึ้น เลื่อนเข่าขวาไปที่อก ขณะเดียวกันให้บิดลำตัวส่วนบนพร้อมกับยืดขาซ้าย ขณะบิดตัวให้เข่าขวาแตะข้อศอกซ้าย จากนั้นยืดขาขวาออก ทำอย่างต่อเนื่อง เลื่อนเข่าซ้ายไปแตะข้อศอกขวา ทำไประยะหนึ่ง ร่างของคุณจะทรงตัวได้ด้วยกระดูกเชิงกราน เท้าจะต้องไม่แตะพื้นเมื่อเลื่อนเท้าลง หากคุณรู้สึกไม่สบายที่หลังส่วนล่าง ให้หยุดและแก้ไขสิ่งที่ทำผิด ให้เคลื่อนไหวเฉพาะขาโดยใช้กล้ามเนื้อท้องและกล้ามเนื้อแกนกลาง หากมีการเคลื่อนไหวในหลังส่วนล่าง คุณกำลังจะสร้างความเสียหายให้กับมัน การทำท่าที่ถูกวิธีมีความจำเป็นสำหรับการออกกำลังกาย ดังนั้นโปรดระมัดระวัง ทำเป็นเวลา 30 วินาที หรือจนกระทั่งคุณรู้สึกเหนื่อย และไม่สามารถทำต่อไปได้อีก 7. ท่า Russian Twist เป็นท่าออกกำลังกายที่ยากที่สุดในการออกกำลังกายนี้ แต่เป็นท่าสุดท้ายแล้ว ซับเหงื่อและมีความสุขไปกับมัน ท่า Russian Twist จะเน้นที่กล้ามเนื้อส่วนข้าง ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของกล้ามหน้าท้องเลข 11 สิ่งสำคัญในท่านี้คือความต่อเนื่อง คุณไม่ควรหยุด มิเช่นนั้นจะไม่เห็นผล ถือดัมเบลหรือขวดน้ำในมือและนั่งลงกับพื้น งอเข่า ยกเท้าขึ้นจากพื้น เอียงลำตัวส่วนบนไปด้านหลังเล็กน้อย เป็นรูปตัว V เมื่อคุณสร้างความสมดุลโดยใช้กระดูกเชิงกรานแล้ว ถือน้ำหนักด้วยมือทั้งสองข้างไปด้านหน้า เริ่มบิดตัวไปด้านข้าง พยายามแตะพื้นแต่ละข้างโดยใช้น้ำหนักที่ถือในมือ อย่าให้เท้าแตะพื้น ทำอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 30 วินาที หรือจนกระทั่งไม่ไหวแล้ว ในตอนแรก อาจจะทำได้ไม่นานนัก ให้ทำ 2-3 ยกแล้วจึงเลิก ยินดีด้วย คุณทำสำเร็จแล้วกับการออกกำลังกายกล้ามหน้าท้องเลข 11 ที่แข็งแรงและสวยงาม แต่มีสิ่งสำคัญพื้นฐานบางประการที่อยากให้คุณจำไว้ ประการแรก คุณจะไม่มีทางที่หน้าท้องแบนราบ หากยังยอมตามใจปากด้วยอาหารว่างที่ไม่มีประโยชน์ ไม่จำเป็นต้องเคร่งครัดกับการอดอาหาร แต่คอยสังเกตจำนวนแคลอรี่ที่บริโภค หากไม่ทำการออกกำลังกาย สามารถสร้างความแข็งแกร่งให้กับกล้ามเนื้อได้ คุณจะมองไม่เห็นกล้ามเนื้อหน้าท้อง เพราะถูกปกปิดด้วยไขมัน เป็นเรื่องน่าอายใช่ไหม ประการที่ 2 การออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอเป็นสิ่งจำเป็น ถ้าออกกำลังกายทั้งหมดวันนี้เป็นการฝึกความแข็งแรงและความอดทน มุ่งเน้นไปที่กล้ามเนื้อโดยเฉพาะ ได้ผลดีสำหรับการทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องแข็งแรง แต่ไม่ได้เผาผลาญไขมัน ดังนั้นเมื่อคุณต้องการกล้ามหน้าท้องเลข 11 อย่าลืมออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอด้วยการวิ่ง ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หรือพายเรือ วิธีใดก็ได้ที่เหมาะกับคุณ มีเคล็ดลับอะไรที่เป็นประโยชน์ที่คุณช่วยเพิ่มเติมได้อีกบ้าง บอกให้เราทราบในความคิดเห็น หากคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไปไหน เรามีวิดีโอมากกว่า 2,000 รายการให้คุณได้ติดตาม ให้คุณเลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวามือก็ได้ แล้วคลิกดูให้สนุก อยู่กับเราชีวิตสดใส